ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา เฉลยข้อสอบ Pat1 กรกฎาคม 53 นะครับ โจทย์กำหนดว่ามีนักเรียนอยู่ 5 คน ร่วมกันบริจาคได้เงินรวม 360 บาท ซึ่งเป็นความแปรปรวนเนี่ยเท่ากับ 660 คำว่าประชากรตรงนี้พี่แบงค์ไม่สนใจนะครับ ถ้ามีนักเรียนเพิ่มอีก 1 คนมาร่วมบริจาคเป็นเงิน 60 บาท ความแปรปรวนจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงตรงกับข้อใดต่อไปนี้ พี่แบงค์บอกว่าไอ้ตรงคำว่าประชากรตัวนี้เนี่ยมันเป็นแค่เรื่องของทางทฤษฎีก็คือเป็นกลุ่มตัวอย่างหรือเป็นประชากร แต่ในระดับมัธยมเราจะเรียนถึงแต่กลุ่มประชากรก็คือใช้สูตรเดิมของเราที่เรามีอยู่นั่นแหละครับ โอเค ข้อนี้มันเหมือนกับจะหาความแปรปรวนใหม่ถูกไหมครับ โดยมีนักเรียนเพิ่มขึ้นมาอีก1คน พี่แบงค์บอกว่า SD ความแปรปรวนกำลังสองความแปรปรวนคือ s กำลังสองมีค่าเท่ากับซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n แล้วก็ยังมีค่าเท่ากับซิกมา xi กำลังสองลบ x bar ส่วน n ลบ x bar กำลังสอง โอเค ปกติในการที่เรารู้ข้อมูลมา ถ้าเราไม่ได้รู้ว่าข้อมูลแต่ละตัวคืออะไร เราจะเลือกใช้แบบนี้นะครับ ดังนั้นในข้อนี้พี่แบงค์เลือกใช้แบบที่2นะครับ โอเค ก็เลยกลายเป็นว่า s กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่านี้ โดยที่เราอยากจะหาของใหม่ ทุกๆอันจะต้องเป็นใหม่หมดเลย นะครับ พี่แบงค์ห้อยตัว subscript เป็นคำว่าใหม่หมดเลย โอเค แล้วมาจดข้อมูลออกมากัน เรามีข้อมูลอะไรบ้าง เรามีข้อมูลว่าของเดิม เรารู้ว่าจำนวนคนเดิมเนี่ย มีอยู่5คน เรารู้ว่าได้เงินรวมคือ360แล้วเราก็รู้ว่าความแปรปรวนรวมเนี่ยคือ6ความแปรปรวนเดิมคือ660ทีนี้ถ้ามีคนใหม่เพิ่มขึ้นมา1คน คนที่เพิ่ม เพิ่มขึ้นมา1คน คือ60 บาท x เท่ากับ60ทีนี้พี่แบงก์ก็จะต้องมาหาของใหม่ทั้งหมด n ใหม่คือเท่าไหร่อะครับ การที่มันเพิ่มขึ้นมา1คน แปลว่า n ใหม่ก็คือ60ป่ะ และซิกมา x ใหม่พี่แบงค์รู้ไหม ในเมื่อซิกมา x เดิมคือ360แล้วคนที่เพิ่มมาอีก1คนคือ60แปลว่ามันก็เกิดจากเอา360บวก60ก็เลยกลายเป็น420เลย ทีนี้โจทย์ถามหาว่าแล้ว s กำลังสองใหม่เนี่ยมันคือเท่าไหร่ โอเค ทีนี้พี่แบงค์ค่อยๆทำนะครับ ตอนนี้ เรารู้ n ใหม่ละ เรารู้ n ใหม่ละ ว่าคือ 6 x bar ใหม่เรารู้หรือยัง ยังไม่รู้เพราะในช่องใหม่เรายังไม่มี x bar เลยเห็นไหม งั้นพี่แบงค์ต้องไปหา x bar ใหม่มาก่อน x bar ใหม่หาไงอ่ะ ก็ต้องเกิดจาก sigma x ใหม่ หารด้วย n ใหม่ ซึ่ง sigma x ใหม่ก็คือ 420 n ใหม่ก็คือ 6 ดังนั้น x bar ใหม่ก็คือ 70 พี่แบงค์รู้แล้วนะว่า x bar ช่องนี้คือ 70 ก็เท่ากับรู้ตัวนี้ละขาด sigma x กำลังสองของของใหม่ อย่าเผลอนะครับ sigma x กำลังสองกับ sigma x ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากันไหม มันไม่เท่ากันนะครับมันไม่เหมือนกัน โอเค ทีนี้ พี่แบงค์ก็เลยจะมาหา ซิกมา x กำลังสองพี่แบงค์ไปหาจากของของเก่าอ่ะ จากของเดิม s กำลังสองเดิมก็ต้องมีค่าเท่ากับซิกมา x กำลังสองเดิม หารด้วย n เดิม ลบกับ x bar เดิม กำลังสอง ทำไมถึงต้องไปหาจากของเดิมเพราะว่าซิกมา xi กำลังสองของของใหม่เนี่ยครับ โดยปกติมันเกิดจากซิกมา x กำลังสองของของเดิม แล้วบวกด้วยตัวที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือบวกด้วยตัว60กำลังสอง ทีนี้ เรารู้แล้วว่า s กำลังสองของของเดิมคือ660เท่ากับซิกมา x กำลังสองของของเดิม n เดิมคือเท่าไหร่ล่ะ n เดิมคือ5 x bar เดิมอ่ะ x bar เดิมไม่เห็นรู้เลย หา x bar เดิมก่อนก็หาจาก2ตัวนี้ถูกปะครับ x bar เดิม ก็เกิดจากซิกมา x เดิม หารด้วย n เดิม หรือก็คือ360หารด้วย5ซึ่งก็คือ72ดังนั้นพี่แบงก์ก็เลยเอา72มาใส่ เริ่มคิดเลขเลยนะครับ72ยกกำลัง2เอา72คูณกันกลายเป็น224 72 14ทดอีก1กลายเป็น50ก็กลายเป็น5184ลบกับซิกมา x กำลังสองเดิม หารด้วย5มีค่าเท่ากับ660ถ้าพี่แบงค์ย้าย5184ไปบวก660บวก5184ได้เท่าไหร่เอ่ย เอามาบวก660กลายเป็น4 4ทด1กลายเป็น8กลายเป็น5844มีค่าเท่ากับซิกมา x กำลังสองเดิม หารด้วย5แปลว่าเดี๋ยวเราจะต้องย้าย5ขึ้นไปคูณอ่ะพี่แบงค์เอามาคูณ5อีก5 4 20 5 4 20ใส่เป็น2 5 8 40ใส่2ทด4 5 5 25กลายเป็น29200 29220 เท่ากับซิกมา x กำลังสองเดิม โอเค 29220 นะพี่แบงค์รู้ละ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์จะมาแทนค่าตัวนี้ มันก็เลยกลายเป็น 29220 บวก 60กำลังสองก็คือ 3,600 มันเลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เลยกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ้าวเร็วเร็วเร็วมันก็เลยกลายเป็น 0 2 8 2 ทด 1 3 2 8 2 0 โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้พี่แบงค์รู้อันนี้แล้ว ก็เลยกลายเป็น 32,820 หารด้วย n ใหม่ก็คือ 6 ลบด้วย x bar ใหม่ก็คือ 70กำลังสองคิดเลข โอเค พี่แบงค์ลบข้างล่างนี้ทิ้งนะครับ คิดเลขละ เอาแม่ 6 ตัด 6 ตัดนี่ได้อะไร ตัดเลย หารเหมือนหารสั้นนะครับ ได้ 5 ใส่ 2 6 4 24 กลายเป็น 5470 ลบกับ 70กำลังสองคือ 4,900 ถ้าลบกันออกมาจะเหลือเท่าไหร่เอ่ย เอา 4,900 มาลบ เหลือ 0 7 ก็เลยเหลือ 570 ดังนั้นคำตอบข้อนี้ s กำลังสองใหม่ ความแปรปรวนใหม่ตอบ 570 แต่ความแปรปรวนเดิมมันคือ 660 แปลว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เดิมคือ 660 แต่ใหม่คือ 570 เพราะฉะนั้นแปลว่ามันกำลังลดลง ถูกไหมครับ และลดลงเท่าไหร่ด้วย มันลดลงอยู่ 90 นั่นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบช้อย 4 ครับ อย่าลืมในการหาของใหม่ เราจำเป็นที่จะต้องหาทุกๆตัวที่ให้มันเป็นของใหม่ให้หมดนะครับ โอเคนะครับ